น้ำตัวเลยครับน้ำตัวเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อสกัดเพชรสิงห์สมัยครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมดีครับ
ซ้อมมากี่วันซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟนี้
อยู่ที่สารวัตรจีครับ
อยู่ที่จังหวัด
ที่บ้านกรุงเทพครับ
อ๋อซ้อมค่ายมวยอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีครับ จางตองเลยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
50 กิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์เตะหมัดก็เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอแก่นเพชรเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟแรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ไม่เคยครับ
ได้ดูไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ไม่เคยดูเลยครับ
ยังไม่ได้ดูเลยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับ ก็คอยดูจังหวะเชิงก่อนละกัน
ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์เนาะ
ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์ละ
ไม่เคยได้ต่อยครับ ประมาณ8 เดือนครับ
อ๋อหยุดไป8 เดือนไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ก่อนหยุดนั่นเราต่อยไว้ที่ไหน
ครับ ต่อยที่หาดใหญ่ครับ
ต่อยหัดใหญ่อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อย
ช่างต่อยตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยประมาณ จำไม่ได้แล้วครับ
แล้วเป็นไงวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนน
ชนะแล้วก็หยุดเลยแล้วมานี่เพิ่งไฟแรก
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างร่างกายตอนนี้
ก็ ไก่ดี
สมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับ
ร่างกายพร้อมเลยเนาะ
พร้อมครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ต่อย
เท่าไหร่นะ
46 ครึ่งครับ
ก็ร้อยเหรอ แต่ก็เมื่อกี้ผ่านแล้วว่างั้นเถอะใช่ไหมน้ำหนักผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเรียบร้อย
เราต่อยมวยมาทั้งหมดกี่ไฟแล้วประมาณที่ต่อยมาเลย
ประมาณ30
30 กว่าไฟได้เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นมวย
คนจังหวัดอะไรคนจังหวัด
คนจังหวัดนราธิวาส
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ อยากให้คนบ้านๆก็ให้มีกำลังใจได้เชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ